ครับผมสวัสดีครับชาว banmuangonline ครับและตอนนี้นะก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ในบูธของ MG นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวรบกวนพี่ชาญแนะนำตัวนิดนึงครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมชาญนะครับ มาจาก Marketing ของ MG ครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่ชาญน้องนัทนะครับผมครับพี่ชาญครับอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราเข้าประเด็นเลย
สวัสดีครับ ครับ ครับ
อยากรู้ว่าในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับทาง
MG
MG เนี่ยมีรถอะไรที่นำมานำเสนอท่านผู้ชมเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับ เรามี Big Surprise นะครับ ปีนี้ก็คือข้างหลังเราเลยครับ
ครับผม
อันนี้คือ MG Maxus 9 นะครับ เพิ่งจะเปิดเผยโฉมครั้งแรกในเมืองไทยนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยขับขวาด้วย ตอนนี้เราเปิด Pre-booking ของตัวนี้นะครับ
ครับผม
ก็คือถ้าเกิดใครจองมาในราคา 20,000 แล้วก็ตอนรับรถเราจะแถม 20,000 ให้นะครับ ก็กลายเป็น 40,000 นะครับ ก็จะมีส่วนลดให้ตรงนั้นเมื่อรับรถแล้วครับผม
ครับผมแล้วไม่ทราบว่ารถคันนี้ครับในงานคันนี้จัดมากี่สีครับพี่ชาญ
จัดมา 3 สีนะครับ ก็มีสีขาว อันนี้จะเป็นสีเทานะครับ แล้วมีสีดำอยู่ด้านนี้ จะมี 2 รุ่นด้วยกันก็คือ X กับ V นะครับ X ก็จะเป็นตัว Luxury แล้วก็ Super Luxury ครับผม
ก็คือง่ายๆเลยคือถ้าเกิดว่ามาในงานเนี่ยก็สามารถมาดูได้เลยว่า
ใช่ ใช่คัน
ชอบสีแบบไหนรุ่นภายในแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหม
ครับ ครับ คันเนี้ยมันเป็นคอนเซปต์แบบว่า เรียกว่าอะไร living room เคลื่อนที่ได้
ครับผม
ภายในเบาะข้างหลังนะครับ เราจะเป็น massage chair
อืม
แล้วมีลมร้อนลมเย็นก็คือแบบพอนั่งแล้วมันจะมีลมเป่าทำให้เราเหมือนกับว่าเป็นความเย็นขึ้นมาได้หรือก็ร้อนได้ แล้วก็ massage chair เข้าไปอีก
แบบ
ฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าแบบมัน living room เคลื่อนที่อะมันเป็นรถห้องรับแขกที่สามารถไปไหนก็ได้ แล้วเป็น EV 100%โดยที่คุณจะไปจอดรอที่ไหนแล้วก็พักผ่อนอยู่ในรถได้หมดเลย
เหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่นะฮะ
ใช่ผมใช่ครับ
ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเหมาะเลยสำหรับสภาพการจราจร
ใช่
ใน <laughs> ประเทศไทยด้วยนะฮะ
ครับผม ตอนนี้เนี่ยก็จะสามารถมันจะสามารถวิ่งได้นะครับประมาณ 400 กิโลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ 450 NEDC นะครับ แต่ว่า 540 NEDC นะครับ
ครับผม
โทษที แล้วก็มอเตอร์กำลังสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้าครับผม
ครับพี่ชายครับแล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยไม่ทราบว่าในงานครั้งนี้ครับทาง MG เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษพิเศษโดนใจสำหรับท่านผู้ชมบ้างไหมฮะ
ถ้าเกิดเป็นรถน้ำมันนะครับ
ครับผม
เราจะมี 0% ประมาณ 7 ปีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถทางด้านรถ EV เราจะเป็น 1 จุดดอกเบี้ยนะครับ 1.75 7 1.79 นะครับ
ครับผม
เป็นเวลา 4 ปี 48 เดือน
ครับผมคืออ่ะนัทน่ะต้องขอพูดแทนพี่ชาญนิดนึงนะฮะคือจริงๆอะโปรโมชั่นของ MG เนี่ยมีเยอะมากขนาดตะกี้ตัวนั้นเองเนี่ยเดินไปด้านหลังเนี่ยยังจำไม่หมดเลย
ใช่ ครับผมต้องขออนุญาตครับ
มันเยอะจริงๆ ไม่เป็นไรเลยครับมันเยอะจริงๆคือเข้าใจ
แต่ว่า เรียกมาคุยกับพริตตี้หรือว่าเรียกมาคุยกับเซลล์ผมได้นะครับ
อ่า
เซลล์ผมพริตตี้ผมจำได้ครับ
<laughs> นั่นแหละคือสิ่งที่กำลังจะบอกคือ จริง ๆ แล้วเนี่ยท่านผู้ชมต้องมาด้วยตัวเอง
ใช่
walk in เข้ามาเลย มาคุยกันรับรองว่ามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายจริงๆ เอาเป็นว่าตัวนั้นเองเนี่ยฮะก็ยังจำไม่หมดจริง ๆ
ครับผม
พยายามท่องแล้วนะพยายามท่องแล้วจำไม่ได้
<laughs>
เยอะจริง ๆ อยากให้มารับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
อยากให้มานะครับมาลอง test drive นะครับ
ครับผม
มาลองสัมผัสรถ EV ที่แบบ เฮ้ย นี่สตาร์ทเครื่องแล้วเหรอ
อ่า
เฮ้ยนี่เฮ้ยคันเร่งเหยียบได้เลยเหรอ อะไรอย่างนี้ เรามาลองดูว่ามันจะเปิดประสบการณ์รถ ใหม่อย่างทันทีครับผม
รับรองว่าติดใจอย่างแน่นอนใช่ไหมฮะ
ครับแน่นอนครับ
ครับผมพี่ชายครับ นั้นรบกวนพี่ชายช่วยฝากอะไรถึงกับท่านผู้ชมที่กำลังรับฟังอยู่ตอนนี้ ที่กำลังลังเลว่าเอ๊ะอยากจะมาร่วมงานดีไหมควรมาร่วมงานดีไหม
อ๋อ ก็เชิญชวนนะครับให้มาที่บูธเรามางาน
ครับผม
Motor Expo หรือมาที่บูธ MG นะครับ เรามีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับ เรามีรถทั้งน้ำมันแล้วก็รถทั้ง EV ถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจ EV ก็ซื้อน้ำมันได้ แล้วก็เรามีโปรโมชั่น เรามีเซลล์ เรามีพริตตี้ที่สวยงามมากนะครับ เชิญชวนครับ
เอ้ยนำเสนอจริงๆนำเสนอจริงๆนะครับพริตตี้น่ารักมาก
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็งานเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าจัดตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายน ดังนั้นห้ามพลาดนะครับ มารับฟังข้อเสนอดีๆ หรือมาเจอกับพี่ชาญตัวจริงเสียงจริงได้เลยยังไงต้องขอบคุณพี่ชาญมากนะครับที่สละเวลามาในวันนี้ครับผมครับสวัสดีครับส่วนบูธถัดไปจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่ค่อยได้อ่านเลยครับ